จะถึงร้าน Aroi แล้ว นี่ อยู่ในตึก ชื่อว่าอะไรนะ มาร้านนี้คือจอดได้เลยใช่ไหมครับ
นะครับด้านบนค่าจอดชั่วโมงละ30 บาทไม่มีฟรีนะครับถ้าฟรีต้องไปจอดที่โรงแรมโคโค่เทล
โรงแรมโคโค่เทลไปไกลไหมครับ
เลยไฟแดงอีก150 เมตร
ชื่อว่าโคโค่เทลเหรอครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
นิดเดียว
เลยไฟแดงไปอ๋อนี่ เราอยู่ซ้ายมือ
โรงแรมเนี่ย
อ๋อโรงแรมนี่ไงโคโค่เทล
โคโค่เทล
จอดฟรีอ๋อ นี่ครับ ถึงหน้าร้านแล้ว Aroi Sushi สวัสดีครับผมหมูจากช่องหมูลงทานนะครับวันนี้พามากินร้านอาหารที่หมูอยากมากินร้านแล้วนะครับผมมันยังไม่ได้มาสักทีนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดหมูด้วยนะก็เลยพาเมียก็เลยพามากินนะครับผมร้านอยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับชื่อว่า Aroi Sushi นะครับผมก็เป็นร้านซูชิที่แบบดูแล้วน่ากินมากๆอ่ะดูในเพจดูในรีวิวต่างๆมาแล้วแบบโอ้ น้ำลายไหลดูเมื่อคืนแบบวันนี้มากินกันเถอะ ก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมวันนี้เขาจะมีราคาเดียวนะ799นะครับผมแต่ถ้ามีวันเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เขาเปิดพิเศษจะมีโปรเป็น899ที่จะเป็น โฮตาเตะบุฟเฟ่ไม่อั้นนะครับผมแต่มันอันนั้นมันเฉพาะแค่วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับต้องเข้าไปดูในเพจของเขาอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมทิ้งเพจเอาไว้ให้นะครับผมว่าของเขา คือเพจอะไรนะครับผมแต่วันนี้ผมมากินคือวันธรรมดามันเลยต้องเป็นราคา799นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่า799ได้อะไรบ้างนะทุกคนไปกันครับตามผมกันไป อ๋อโอเค ที่นี่เขาจะให้เป็นสแกนแบบนี้นะครับผมเป็น QR code มาให้เราสแกนสั่งอาหารในนี้ได้เลยเนาะ เมนูอาหาร ดูมาคร่าวๆแล้วล่ะน่ากินมากที่นี่ดีนะเพราะว่าอาหารเขาไม่ได้มาเป็นจานใหญ่ๆนะครับอย่างเนี้ยน้ำตกเนื้อหมูชามเล็กแค่นี้ มันเลยทำให้เรากินได้หลากหลายนะ ดู อันนี้เป็นเนื้อแล้วก็ top ด้วยโฟกา อันนี้เมนูอะไรอ่ะ
แบบไม่มีข้าว แบบไม่มีข้าว
ใช่หรอมีข้าวมั้งมีสาหร่ายอยู่ข้างล่าง ดูดิเดี๋ยวบอกให้ดูนะทุกคน ดูดิ น้ำลายไหลอ่ะ ถ้าพูดชื่อเมนูผิดต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับผม แต่แบบ ดูดีมากดูน่ากินมากอันนี้ดูเนื้อดูดิโอ้ยขอกินก่อนแล้วนะไม่ไหวแล้วดีมากทุกคนอร่อยมาก มาแล้วนี่ดู ทุกคนนี่ อันนี้หมูเลือกสั่งนะหมูไม่ได้เอาเป็นรวมนะครับหมูก็เอาเฉพาะที่หมูอยากกินมานะครับผม คานิมิโซะ คานิมิโซะก็มาแล้วอ๋อนี่เขามีขิงกับวาซาบิมาให้ วาซาบิเขาบอกว่าเผ็ดมากนะที่เนี่ยระวังนิดนึงเพราะเมียชอบกินเผ็ดด้วยโอ้กุ้งน่ากิน อุ้ยแต่ปลาแซลมอนเขาหั่นมาแบบแต่นี่หมูสั่งเป็นท้อง อ๋อนี่เนื้อปลาแซลมอนแบบท้องส่วนท้องครับผมชอบกินเพราะมันมันเยอะดี เลือกสั่งได้หมดเลยนะทุกคนผมว่าโอเคเลยนะ ร้านใหญ่อยู่นะตอนแรกนึกว่าร้านเล็กนะครับทุกคน แล้วก็ถ้ามา เขาจะรับจอง ต้อง8คนขึ้นไปนะครับเขาถึงจะรับจองนะครับผม แต่ถ้า 1-7 คนก็คือต้องมา walk in ด้านหน้ามารับคิวด้านหน้านะครับผมวันนี้ผมมาวันธรรมดาคิวเลยไม่เยอะแต่คนเต็มร้านเลยนะ ฝั่งนู้นเต็มเลยอะต้องมานั่งฝั่งนี้ เนื้อปลาแซลมอนดีมาก พระเจ้าช่วย นี่เนื้อวากิวแบบไม่มีข้าว อันนี้อะไรอะมาอูจานร้อนๆเลยอะ อุ้ยร้อนมากเหมือนเขา burn มาน่าจะเป็นเนื้อ A4 เหมือนเดิมนะครับแล้ว top ด้วยเหมือนอันนี้เลยอะคล้ายๆกัน แต่นี้เป็นฟัวกราอันนี้ไม่ใช่อันนี้เหมือนมีซอส spicy ด้วยว้าว ดู
อืม
เนื้อไม่เหนียวเลยอ่ะดีอ่ะ
อร่อยเลย
ไม่รู้ด้วยเพราะความหิวด้วยหรือเปล่าผมว่ามันสดมากเลยอ่ะอร่อยอร่อยดีเลยอ่ะ แล้วก็ข้อดีของที่นี่นะครับสั่งเป็นชิ้นได้นะ ทุกอย่างบางทีมันสั่งเป็นชิ้นได้หมดเลยสามารถสั่งได้เลยว่าต้องการสมมติปลาต้องการแล่บางแล่หนา เขาทำให้ได้หมดเลยนะครับผมว่าแบบนี้ก็ดีนะมันทำให้เรากินได้กินหลากหลายมากๆเลยอ่ะ
โอ้
มันไม่มีหอยนางรมด้วย ที่ดูมาโอ้อันนี้ baby โฮตาเตะเอามาลองกินดูเป็นไงบ้าง
อืมสดเนาะ
สดเลยเหรอว้าว scallopชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่น่าเสียดายเนาะถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์อะโฮตาเตะมันจะเป็นชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ
แต่นี้ก็อร่อยแล้วนะ มันทำให้เรากินได้หลากหลายเหมือนที่หมูบอก
วาซาบิ ขึ้นง่ายมากจริง
ถึงทำถึง
มาลองน้ำตกวากิวกัน
รสชาติดี
จริงเหรอ
อืม
อ่ะซอสน้ำซุปก่อน
น้ำซุปดี
น้ำซุปน้ำตกวากิว ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อืม
มีลูกชิ้นมาให้ด้วย ลูกชิ้นเอ็นด้วย
มีอะไรนะ
ลูกชิ้นเอ็นลองกินเนี่ยครับ
แล้วที่สำคัญคือพอสั่งอาหารไปปุ๊บอาหารมาเร็วมาก
แป๊บเดียวมาเลย เนื้อไม่เหนียวด้วย
อืม
มาผมจะมาลองกินเบบี้โฮตาเตะแบบที่โบ๊ทกิน เอ๊ะรู้สึกเขาขอน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ป่ะ
แต่น้ำยำรสชาติดีมาก
ก็เหมือนกันนะหมูรู้สึกว่าขอได้นะ
น้ำยำอย่างแซ่บ
จริงเหรอ
เออ
อันนี้ยำ ยกให้ดูยัง พี่ครับยำรวมมิตร ดูปลาแซลมอน หนวดปลาหมึกโอ
ชิ้นใหญ่นะไม่ได้ชิ้นเล็กๆนะแต่ละอัน
้ โทษครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมครับ พี่ขอด้วยครับสองที่ดูอันนี้ยำหนวดปลาหมึกยักษ์ทุกคน เฮ้ยแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเอ้ยอยากน้ำยำเขารสชาติจัดจ้านดีนะ
แล้วอาหารทะเลมาแบบชิ้นใหญ่มันไม่ได้ชิ้นแบบจิ๋วๆอ่ะ
หนวดปลาหมึกมันเย็นๆเขากินโคตรอร่อยเลยอ่ะหนุ่มมาลองนี่ดีกว่า
อืมอร่อยอ่ะ
เนี่ยชิ้นยังใหญ่เลยไม่มีข้าวนะทุกคนเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีข้าวนะ มาเต็มคำ นี่หัวเข้าทีเดียวคำเดียวเลยนี่
เออเลยเหรอ
อร่อยเฮ้ยอันนี้ห้ามพลาดอันนี้ดีอันนี้ดีห้ามพลาด
โอ้
ถูกไหมป่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดทำถึงมาก
ถูกเหมือนกันมาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วผมว่าเบบี้โฮตาเตะหน่อยอยากได้เป็นคำอ่ะ ช้อนราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยแล้วกัน ราดลงไปเลย ตักกินนี้เลยกินไข่ด้วย
น้ำจิ้มซีฟู้ดสดชื่นเนาะ
แบบนี้ก็ได้มาหรือการแบบอุ้ยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเลยอ่ะ
น้ำมืดตามัวแล้วตอนนี้ มันอร่อยเนาะ
นี่ คานิมิโซะ ต้องลองครับ คือเขาทำมาให้เลยนะไม่ต้องแบบมานั่งไต่เตาเองนะ มาหลายที่ โคตรกลมกล่อมเลยมาดี
อืม โอ้ดูโฮตาเตะมาเป็นชิ้นแบบน่ากินมากอะ
อันนี้เชฟโจ้เขาแนะนำมา ว่าให้ลอง นี่ครับที่ดูมาในเพจนะเชฟโจ้เขาบอกเลยว่าอันนี้คือทีเด็ดแต่ต้องมาเป็นเซตอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถสั่งแยกได้นะเพราะว่าไอเนี่ยแพง
เหรอ
ใช่ ก็คือตัวโฮตาเตะนั่นแหละแต่พอนี้มันชิ้นใหญ่เลยไง
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ให้เมียนะครับเดี๋ยวให้โบ๊ทรีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงให้โบ๊ทลองกินอ่ะ ให้หมูกินลองกินปลาไหลหนูอยากรู้ว่าทำไมเขาชอบกินปลาไหลกัน
เออ
ปลาไหลมันหวานๆเนาะ เนื้อมันไม่หนึบๆอ่ะ เพื่อนผมก็ไม่ชอบปลาไหลเดียวเอาผมโบ๊ทเป็นไง
อือหือ ชุ่มฉ่ำสุดสุด
แล้วทุกอย่างมันเนี่ยข้าวถ้าจานเนี่ยคือข้าว5
ดีมาก
กรัมเลยนะข้าวเขาจะน้อยมาก
อืมข้าวน้อยมาก แล้วโฮตาเตะหนาๆเย็นๆทำดีทำดี
อร่อยอร่อย ดีอันนี้แซลมอน top ด้วยไข่ปลา ขอจิ้มวาซาบินิดนึง เป็นร้านที่ดีสำหรับปลาดิบเลยนะ
จริง
ทุกอย่างคือน้ำยำถึง เนื้อดีไม่เหนียวแล้วก็อาหารทะเลสดมากเลยอ่ะ แล้วก็เสิร์ฟมาแบบเร็วด้วยอ่ะแล้วมันสามารถมันมาเป็นเล็กๆแบบนี้เราสามารถกินได้เยอะมาก
กินได้หลายๆแบบเนาะ
สั่งได้เลยจากมาม่า
<laughs> สั่งได้เลยนี่สั่งอันไหนได้เลยอ่ะ
ตอนนี้มากินได้หมดเลยอ่ะ
ใช่
อร่อยอร่อยเลย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยแก้เลี่ยนเนาะแล้วน้ำจิ้มแม่งทำถึงอ่ะ
น้ำจิ้มดีด้วยเขาบอกน้ำยำทำถึงน้ำจิ้มไม่ได้ดีด้วยบางทีเราก็อยากเปลี่ยนเนาะกินเป็นโชยุมันก็เลี่ยนๆใช่ไหม นี่มาแล้ว หมูสั่งหอยมา3แบบครับ มีแบบยำ2เอ้ยเป็นทรงเครื่อง2แล้วก็เป็นแบบ top ไข่ปลาอย่างเดียว1อันนี้หมูว่าเอามาราดซีฟู้ดหมดเลย อันนี้มันน่าจะยำมาให้แล้วเดี๋ยวลองกินดูเอาทรงเครื่องก่อนแล้วกันเนาะ นี่ผมขอทรงเครื่องก่อนอ๋ออันนี้ทรงเครื่อง แล้วมันรวมด้วยมี โฮตาเตะมีอะไรมาด้วยมี top ด้วยไข่ปลา ไอ้ไข่กุ้งดิ top ด้วยไข่กุ้ง ว่ะเอาแล้วนะกินแล้วนะ
ไหวปะ
อันนี้มันแบบรวมหลายอย่างอยู่ในหอยอ่ะไม่ได้รสชาติหอย แต่ได้รสชาติอย่างอื่นมันรวมรวมมั่วๆหมดเลย
น้ำยำอ่ะ
ก็อร่อยดีครั้งนี้เราจะได้รสชาติหอยเต็มๆแล้ว เรากินแบบนี้ นี่ขอราดซีฟู้ดแล้วกัน ราดซีฟู้ดหน่อย กินแล้วนะทุกคน หอยโคตรดี หวาน หวานเจี๊ยบ ดีมากหอยดีสั่งต้องสั่ง
damage รุนแรงจัด
แต่อย่ากินเยอะมากเพราะหมูกินเยอะมากไม่ได้คอเลสเตอรอลสูงแต่ทุกอย่างนี้ก็คอเลสเตอรอลสูงหมดนะแต่ก็นะขอแล้วกันนะวันเกิดนะอันนี้ข้าวหน้าเนื้อครับดูดิข้าวเขายังให้มาเป็นถ้วยเล็กๆแค่นี้เองนะ กินแบบเนี่ยแค่เนี้ยเป็นคำๆอ่ะ เดี๋ยวลองกินดู
อืมอร่อยเฉย
อร่อยเฉย นะ น้ำราดมันดีเว้ยอ่ะ
อืม
มันกรึบๆกรอบๆอะไรไม่รู้อ่ะ
อย่าใช้คำว่าอร่อยเฉยต้องใช้คำว่าอร่อยทุกอย่าง
อร่อยอ่ะ ไม่น่าผมไปดูรีวิวบางคนนะเขาบอกเลยว่าร้านนี้คือร้านประจำเขาเลยอ่ะ
ไม่แปลกใจ
อุ้ย ต้องใช้คำนี้แล้วเหรอ ไปอยู่ไหนมา
ไปอยู่ไหนมา
ต้องเลียนแบบอีกแล้วนะแล้วว่าเราไปอยู่ไหนมาทำไมเราเพิ่งเคยมากินร้านนี้
เพิ่งมาเจอ
Aroi Sushi นะทุกคนอยู่เส้นถนนครุดีตัดใหม่เลยนะครับผม อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพนะคือผมว่าถ้าคนชอบกินซูชิปลาดิบอยู่แล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงเลยอ่ะคุณภาพวัตถุดิบดี มาก
แล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยเซอร์ไพรส์มาก
เอ้ากุ้งเขาไปไหนแล้วตัวนึง
นี่อ่ะ
เดี๋ยวก็ตั้งใหม่ใช่ไหมนี่มาแล้วครับ
recommend
โลไม่มีข้าว ดูดีเป็นเนื้อ top ด้วยโฟกาไข่ปลาแล้วข้างล่างเนี่ย เป็นแบบไม่มีข้าวนะข้างใน
นิสุเกะแซลมอน
โอ้ยน้ำลายไหล
top ฟัวกรา
อะไรนะชื่อว่า
นิสุเกะแซลมอน top ฟัวกรา
อ๋อ ชื่อตามที่โบทพูดแล้วกันนะมันพูดยาก
แต่ข้างในไม่มีข้าวด้วยอ่ะ
อู้มือสั่นมือสั่น
อือหื ชุ่มฉ่ำไหม ทำถึงจัด ปลื้มปิ่มปะ
ยำ
มันดีงามตรงที่มันไม่มีค่า
นี่ ลองดูครับไข่ปลา นี่ดู ทูน่า ก็ดิบดีหมด แล้วข้อดีของซูชิที่นี่นะ ข้าวมันน้อย ข้าวน้อยมากถือว่าเป็นข้าวน้อยมาก
อืม อืม
ข้าวมันกินเหมือนเป็น ซาซิมิอยู่แล้วอ่ะข้าวน้อย
ได้รสชาติของปลาของอะไรเต็มที่มากกว่า
หยุดไม่อยู่ อยากกลับไปเป็นเด็กๆเลยอ่ะที่กินได้เยอะๆอ่ะ <laughs> ตอนนี้อายุเยอะแล้วกินมากไม่ได้ อร่อย
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อันนี้คือหัวปลาต้มซีอิ๊ว และอีกอันหนึ่งหมูสั่งมาเป็น รวมทะเลอ่ะรวมมิตรปลา
อ๋อเหรอ
มีปลาแซลมอนมีปลามีหลายหลายอันอยู่ในเนี้ยผมแยกสั่งมาลองดูแต่จานใหญ่อยู่เหมือนกันนะไอ้อันนี้
เนื้อน่ากินมากอ่ะ
อะไรวะเนื้ออะไรนะหมูจำไม่ได้เป็นเนื้อล้วนๆเลยอ่ะ ทุกคนเมนูมันเยอะมากนะหมูพูดชื่อเมนูไม่ถูกอ่ะแต่หมูให้ดูแล้วกันเนี่ย ทุกคนลองเลือกเมนูดูแล้วกันนะเพราะว่าเมนูเยอะจริงๆ799นี่หมูว่าไม่ คุ้มมากเลยนะ อันนี้เป็นเนื้อวากิว A5 แต่แบบ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยดูดีมันแบบ กำลังมาแบบมีเดียมแรแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ข้างล่างคือมีเดียมแร
ใช่เขากิวมันนิดนึงอ่ะไหนลองดูเหนียวบ้างไม่ดูนะ โคตรหอม
ไม่ลองบีบมะนาวเลยเหรอ
เนี่ย ได้รสชาติเนื้อเต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าเขามีมะนาวมาให้ข้างๆแต่เนื้อเขากิวมาดีมากเลยนะไม่เหนียวเลย ไหนลองแบบมะนาวหน่อย มาลองกินเนื้อดิบๆดูอ่ะ
อืม
ไม่ดิบเห็นใช่ไหม
ไม่เอา
ลองแบบบีบมะนาวดู แบบบีบมะนาวผมไม่ค่อยชอบอ่ะ
อืม
เฉยๆแบบไม่บีบดีกว่า เนื้อมันแล่มาไม่หนามากเลยไม่เหนียว เนื้อดีหอมกิวมันดี วันนี้ปลาอะไรนะ
ปลาเนื้อขาว
ปลาเนื้อขาวไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรเหมือนกันนะเขาเขียนว่าแค่ปลาเนื้อขาว
คือปลาเนื้อขาว
อ๋อมันชื่อปลาเนื้อขาวเลยเหรอไหนดูดิ ไหนดู
นี่บีบมะนาวไปอ่ะ
โอ้
หนูอาจจะไม่ชอบ
ดูควัน ควันขึ้นอย่างนี้ร้อนแน่ๆเอาไป คล้ายๆปลาดอลลี่เหมือนกันนะลองกินหัวปลาแล้วเป็นไงบ้าง
หวาน
อ๋อมันเป็นส่วนของเนื้อเห็นไหม
ส่วนท้องปะ
ส่วนตรงตัว อันนี้มันเป็นส่วนหัว อู้ดูเป็นชิ้นมาอย่างเงี้ยไหนลอง วันนี้ไม่มีก้างนะทุกคนนะ เฮ้ยแต่มันเฮ้ยมาตรงมันตรงนี้โคตรอร่อยเลยมา นี่ทุกคนมันปลาแซลมอนอย่างเงี้ยหนังมันก็ติดมันมันอ่ะ ไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะ ก็ดีเลยอ่ะอุ้ยหนังนี้ดีมากเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อติดใจ คือถ้าอยากใครกินแบบอยากกินปลาดิบกินพวกทะเลอ่ะพวกซูชิซาซิมิผมว่าที่เนี่ย เหมาะมาก
ทำถึง
ควรต้องมาลองใช่อยากได้ feel ญี่ปุ่นอยากได้ feel น้ำยำแบบไทยอยากได้ feel ซีฟู้ดมีให้เลือกหมด เพราะบางร้านเราไปบางทีก็ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เนาะ
อืม
อันนี้คือแบบดีอ่ะ เมนูหลายๆอย่างที่แบบเราไม่เคยกินอ่ะว่าแม่งเจ๋งเลย ว้าว เยี่ยมเลยอันนี้จะเป็นหอยนางรมแบบหอยนางรมทรงเครื่องจะเป็นแบบนี้จริงๆแล้วครับไออันแรกอ่ะมันเป็นหอยนางรมแบบไม่มีหอยอ่ะคล้ายๆมันเป็นอยู่ในป่าหอยแต่มันมีแบบพวกปลาพวกหอย โฮตาเตะอะไรเงี้ยอยู่ในนั้นแล้วก็ยำแต่ได้เป็นหอยแบบยำทรงเครื่องมาให้เลย ขอใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย หอยนางรมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำนะโคตรสดโคตรดีโคตรนุ่มโคตรหวานโอ้โห หลายโคตรเหลือเกิน
เออ ร้านนี้เราพาลูกเรามากินได้สบายมากเลยเนาะคือลูกเรากินคุ้มแน่นอน ก็สั่งมานะ
เขาสั่งไปนี่ไงเขายังไม่ได้กินเลยเนี่ย
แสดงว่ามาช้าแล้วนะหลังๆอะ
นี่ กุ้งเนี่ยหมูโดนโบ๊ทแย่งกินไป2 ครั้งแล้วครับ2 ตัวเลยอุตส่าห์แต่มากินโบ๊ทบอกอร่อยมากเขาเรียกว่ากุ้งโบตันมากใช่ป่ะกุ้งโบตันป่ะ
สด สด มันเย็น
ดูดิมันติดมากับหัวอย่างนี้เลยอ่ะอุ๊ กินกับอะไรมากินกับอะไรอ่ะ
ๆวาซาบิ
อ๋อจริงเหรอก็กินวาซาบิเหรอ
เออ
ครึ่งหนึ่งกินวาซาบิครึ่งหนึ่งกินซีฟู้ดได้ไหม
ได้ดิ
มันเย็นกรอบ
ใช่
กรึบ
กรึบกรึบ
อร่อยอ่ะตะกี้กินว่ะ โชยุไปแล้วครับในกินกับซีฟู้ด สำหรับหมูก็คือกินกับซีฟู้ดดีที่สุดครับ
<laughs> คนไทยอะเนาะ
เหมือนกินอารมณ์กุ้งแช่น้ำปลา อารมณ์นั้นเลยอ่ะอร่อยแต่กุ้งมันเนื้อดีกว่าเยอะมากเลยนะจะสั่งอะไรมาอีกคะ
ไม่มีข้าว
โอ้โห
กินไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าชิ้นใหญ่เป้ง
ชอบจริงชอบจริงแค่ลืมบอกไปครับน้ำเราต้องไปเติมเองนะครับผม ก็คือบริการตัวเองนะทุกคนมีน้ำอะไรบ้างอ่ะหมา
มีชาเขียวมีน้ำเปล่าแล้วก็มีน้ำอัดลม
ที่นี่มีไอศครีมด้วยนะทุกคน นี่ตอนนี้ก็มีประมาณนี้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้มาอยู่หน้าร้านแล้วสรุปเลยนะว่าร้านนี้คืออร่อยควรมาครับผมเพราะว่าราคา799ผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมกับวัตถุดิบอาหารที่เขาให้มามันสดมากๆเลยนะครับผมลองมาดูกันแล้วกันนะครับชื่อร้าน Aroi Sushi ลองมากินดูนะครับผมอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะทุกคนก็ยังไงวันนี้หมูขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหมูหลงทางด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าไปรีวิวร้านอาหารไหนอีก ตามหมูไปกันนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม